안녕 안녕 โอ้ Good morning พี่โดและน้องฟองนม อ่ะ อ่ะ ลองให้น้องอยู่ด้วยกันดีไหม ลองดูนะว่าจะตีกันไหม อ่ะ เอา เป็นไงบ้างคะ โดไปดูน้องดิ แย่งอาหารน้องกินอ๋อ โดตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ <laughs> โด อุ้ยอุ้ย อย่าทำน้อง
อย่าทำน้อง
โอ้ยมันกัดฉัน โดนัท
วันที่2เริ่มต้นและจบอย่างนี้เลย เคย เมื่อไหร่จะดีกัน โดทำหน้าให้มันดีๆได้ปะ